สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้เรามาพบกันนะคะ เพื่อเขียนตามคำบอกครั้งที่ 11 จากบัญชีคำพื้นฐานชั้นป.3 ชุดที่ 11 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนกัน เรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะคำที่ 217 จับ 218 จำนง 219 จำวัด 220 จินดา 221 จินตนาการ 222 เจ็บปวด 223 เจรจา 224 เจริญ 225 เจื้อยแจ้ว 226 โจ่งแจ้ง 227 ฉกรรจ์ 228 ฉกาจ 229 ฉงน 230 ฉลาด 231 ฉลาม 232 ฉะเชิงเทรา 233 ฉันเพล 234 ฉิ่ง 235 ฉุกเฉิน 236 เฉโกโวเว 237 เฉพาะ 238 เฉลย และ 239 เฉลาค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ เขียนวันที่แล้วก็เขียน1ถึง10 เลยค่ะคำที่ 1 ได้แก่คำว่า จินตนาการ จินตนาการคำที่ 2 เจ็บปวด เจ็บปวดคำที่ 3 เจื้อยแจ้ว เจื้อยแจ้วคำที่ 4 เจริญ เจริญคำที่ 5 ฉกรรจ์ ฉกรรจ์คำที่ 6 ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราคำที่ 7 ฉันเพล ฉันเพลคำที่ 8 เฉพาะ เฉพาะคำที่ 9 เฉลย เฉลย และคำที่ 10 ค่ะ เฉลา เฉลา ถ้านักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจด้วยตนเองด้วยความซื่อสัตย์เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ถ้าผิดคำไหนให้แก้คำผิดคำละ 2 ครั้งให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รวมคะแนนในตารางด้านล่างด้วยค่ะ ครั้งที่ 11 วันนี้ 12 พฤศจิกายนนะคะ ได้จำนวนเท่าไหร่ก็เขียนไว้นะคะ เดี๋ยวแต้มสะสมเราเจอกันแล้วก็มาสะสมแต้มกันค่ะ ฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกเขียนบ่อยๆ นักเรียนจะเป็นคนเก่งภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ